ถ้าเกิดผู้นำประเทศอะค่ะสร้างกฎหมายแล้วก็บังคับใช้กฎหมายให้อยู่ในกรอบที่โอเคเนาะแล้วก็บังคับใช้กฎหมายได้จริงอะนะคะแล้วก็ทุกคนปฏิบัติตามอะมันทุกอย่างมันก็สงบสุขแล้วก็มีความสุขอืม
คือประเทศไทยมันไม่ได้มีกฎหมายหรือพรบตัวไหนที่เข้ามาจัดการเรื่องของขยะมูลฝอยเลย
Uh, so a good city will always be clean, well looked after, and well developed, and supports the local community.
ต้องเมืองสะอาด เมืองสีเขียว <laughs> ไม่ให้มีชุมชนอยากให้เป็นแบบเป็นบ้านแบบทำเป็นระเบียบให้มันจัดสรรเป็นระเบียบ คือไม่ให้เป็นชุมชนที่แบบอยู่กันแบบสเปะสปะแบบนี้คือให้จัดระเบียบสังคมให้ดีกว่านี้ค่ะ
มันมันอยู่กับคนคนที่อยู่นะควรจะทำหรือไม่ทำถ้าทำก็สะอาดถูกไหมอย่างบ้านพวกคุณอ่ะสะอาดนะพอมาลงชุมชนสลับชุมชนชุมชนเป็นไงอ่ะเละเทะเห็นไหมแม้ว่าตามกอกตามซอยใช่ป่ะมีขยะหมดนะแต่มันเป็นบางที่ที่จะทำจะทำเหมือนทำมันอยู่ที่ผู้อยู่
เมืองที่ดีเหรอคะสำสำหรับพี่นะสำหรับพี่นะที่นี่ก็ดีนะพูดถึงนะแต่ว่าขยะนะใช่มันต้องจัดการเนาะและเมืองที่ดีก็คือมีความปลอดภัยเนาะพี่ก็เข้าใจแหละว่าที่นี่อาจจะมองดูว่าเออแล้วเขาเขาอาจจะไม่ได้ยกขึ้นมาเป็นเรื่องที่หนึ่งหรือเปล่ามันถึงว่ามีมีเห็นขยะเยอะแยะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะต้องเข้าใจด้วยว่าที่นี่ก็จะมีคนที่แบบเข้ามาแล้วออกไปเข้ามาแล้วออกไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะมันจึงแบบอาจจะบริหารจัดการยากนิดนึง
A good city, I think, when you look around and you see all the beautiful development in uh, Bangkok, I think it's it's a very good city and it looks very beautiful. Especially all the new development is is uh, the architecture and uh, everything is so new, so nice, beautiful.
Uh, What do you think a good city look like?
For me, it's the balance of green spaces, nice architecture, uh, easy transport, clean sky.
I would agree. Easy to get around, a good balance of, you know, green space, urban sprawl. Uh, yeah.
If I could change something, maybe the traffic. It's a bit congested. But having said that, the B T S is here, M R T is here, they're building new freeways. So I think it's a timing issue. But yeah, easier traffic.
I think Bangkok is a beautiful city and I love the mixture of the old and new architecture. But I hope that the old architecture remains and continues to thrive in the city as it grows.
บางครั้งความเหลื่อมล้ำไม่ได้อยู่ห่างจากเราเป็นร้อยกิโลเมตร แค่เดินเลยป้ายรถเมล์เพียงหนึ่งป้าย หรือข้ามสะพานแค่หนึ่งช่วง เราก็สามารถเปลี่ยนโลกได้แล้ว จากฝั่งหนึ่งที่มีตึกสูง ระบบขนส่ง พื้นที่สีเขียว มาสู่อีกฝั่ง ที่ไม่มีแม้แต่ที่ให้ขยะ ได้ไปอยู่ให้ถูกที่
เพราะบางทีเนี่ยบ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่มีคนอยู่แล้วไงนึกออกไหมไม่มีคนอยู่ไม่มีคนดูแลขยะบางทีเด็กๆก็กินขนมก็ทิ้งกันไป บางทีลุงยังมานั่งเก็บก็ไม่ไหวใช่ไหม แล้วก็ในขณะเดียวกันปัญหาก็คือว่าที่ทิ้งมันมีน้อย ที่ทิ้งขยะมีนะมันไม่พอกับจำนวนของประชากรที่
แล้วซึ่งเรามีทั้งหมดนะเกือบ เอ่อพันเกือบพันหกเกือบพันหกร้อยหลังคาเรือนเนาะมีคนอยู่ประมาณหกพันคนคนที่ถูกต้องจริงๆเลยคือมีประมาณห้าพันสามได้แต่ว่ามันจะมีประชากรแฝงอีกอะไรอีกบ้านเช่าอีกซึ่งมัน อันนี้มันมันถึงจะเป็นพันเลย
ทีเนี้ย การที่จะเอาถังขยะแบบเนี้ย ถังขยะอย่างนี้นะน้ำเงินเหลืองเขียวอะไรต่างๆเนี่ย ไปตั้งเนี่ยมันไม่ได้ ถ้าไปตั้งที่บ้านหนูบ้านหนูจะกลายเป็นบ้านขยะทันทีนึกออกไหม ทีนี้จะถามว่าวิธีการจัดการยังไงถ้าถามในความเห็นลุงก็คือว่า คือหนึ่งก็คือพื้นที่บนที่เนี่ย มันเป็นพื้นที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย มันไม่ใช่เป็นเป็นพื้นที่ของกทมนะเป็นที่การท่าเรือ แต่ว่าการจัดการมันก็มีสำนักงานเขตเป็นคนช่วยจัดเรื่องนี้ถูกไหม ทีนี้ในความคิดในความหมายความคิดลุงก็คือว่าเฮ้ยทำไมการท่าเรือเนี่ยก็มีสิทธิ์ในพื้นที่อยู่แล้ว คุณก็ดูสิว่าไอ้ตรงไหนมันเหมาะสมที่พอจะขอพื้นที่คืน แล้วก็จัดการเป็นที่ทิ้งขยะอะไรแบบนี้แล้วก็ดูให้มันเยอะมากขึ้น
การทางพิเศษไม่ให้เราทำนะคะเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องเป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องเอาออก เนี่ยถ้าเอาพวกนี้ออกเนี่ยแล้วจะเหลือแค่อันเดียวตรงโน้น อันนู้นเขาก็ไม่ให้นะคะแต่ว่าเขตอ่ะเขาเหมือนประมาณว่าเออให้เขาสักที่หนึ่งจริงๆแล้วการทางบอกว่าอ่าให้แบบห่างออกมาสองเมตรรอบๆอ่ะสองเมตรเนี่ยนะคะห้ามห้ามห้ามทำเลยนี่บุกรุกอันนี้คือบุกรุกนะเนี่ยเสาทุกต้นอะไรอย่างนี้บุกรุกบุกรุกเขาหมดเลย ต้องจัดการ
อย่างถนนเมนนี่นะไม่มีถังขยะเลยแล้วชาวบ้านก็จะทิ้งที่ไหนกัน มันก็จะมีขยะไม่มีถังขยะหรือไม่มีที่ทิ้งขยะเลย ทั้งชาวบ้านก็จะทิ้งที่ในเกะกะมากมายอันนี้คือปัญหา
การมีสิ่งแวดล้อมที่ดีก็คือเป็นหนึ่งในหลักการของหลักสิทธิมนุษยชนเนาะดังนั้นน่ะมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์พี่เลยมองว่าการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีก็คือภาครัฐควรเป็นคนที่จะทำให้ประชาชนทุกคนนะคะรู้สึกว่าการอยู่ใน เมืองหรือว่าในสังคมนี้มันเป็นสังคมที่ดีเรามีอากาศบริสุทธิ์ที่หายใจเรามีอาหารการกินที่ดีเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันปราศจากมลพิษของขยะดังนั้นพี่มองว่ามาตรการของภาครัฐอะค่ะที่มากำกับดูแลประชาชนนะคะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องเข้ามากำกับดูแล ซึ่งการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องมีสิ่งแวดล้อม มีบรรยากาศที่ดี ไม่มีขยะ ไม่มีมลพิษต่างๆ ครับ ดังนั้นเนี่ยรัฐควรจะมีกฎหมายหรือออกมาตรการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมให้ชัดเจน แล้วก็ให้มีผลบังคับได้ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีสภาพแวดล้อม แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นครับ
หลักๆเลยพี่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ผู้นำถ้าผู้นำเขา top down ลงมาว่านโยบายมันชัดเจนเป็นกฎหมายบังคับใช้แล้วก็ทุกคนก็ต้องทำตามยังไงทุกคนต้องทำตามถ้าไม่ทำก็คือผิดกฎหมาย ก็ต้องโดนปรับโดนลงโทษ อย่างเงี้ยประเทศมันต้องดีอยู่แล้วถ้าคุณแบบกำหนดให้มันชัดเจนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งมาตรการของภาครัฐนี้อะค่ะอาจจะรวมถึงมาตรการการบังคับให้ผู้ประกอบการหรือว่าเอกชนทำอะไรต่างๆที่มันนำไปสู่การลดมลพิษพลาสติกหรือว่ามาตรการที่บอกให้ประชาชนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อนำไปสู่การลดมลพิษพลาสติกหรือว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีที่มันยั่งยืนนะคะดังนั้นน่ะเมื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์นะคะภาครัฐก็จะถือเป็นบุคคลที่มีส่วนสำคัญในการกำกับดูแลสิ่งเหล่านี้ด้วยการร่วมมือของภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนอย่างพวกเราค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือหนึ่งเลยในการช่วยกันในการแยกขยะ เพื่อลดปริมาณขยะในพื้นที่ครับ
ก็ต้องมีการคัดแยกขยะขยะธรรมดาขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลหรือว่าขยะที่เป็นพิษหรือขยะที่ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะการคัดแยกขยะมันก็ทำให้การบริหารจัดการหรือการกำจัดขยะมันมันมันทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นเนาะ
ครับคัดขยะในชุมชนในครัวเรือนก่อนเลย ก่อนจะทิ้งอันไหนที่รีไซเคิลได้แยกได้ขายได้เราก็แยกก่อน ก่อนที่จะไปทิ้งถังหน้าบ้านเราอีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ยน้ำมันถ้าเราไปเทใส่ท่อมากๆฝนตกน้ำมันก็ท่วม ก็ให้เขาใส่ขวดหรือเขาขายดีกว่า ไปเททิ้งในท่อ
การแยกขยะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะถ้าพูดแล้วอะเพราะว่าการแยกขยะมันก็เป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคเนาะที่เราจะมีการแยกว่าอะสมมุติว่าแยกว่าอันนี้คือขยะเปียกอันนี้คือขยะแห้งพอ zoom in ไปต่อก็เห็นว่าขยะแห้งมีอะไรบ้างซึ่งมันทำให้การแยกขยะอะค่ะมันมีประสิทธิภาพแต่ มันก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าสมมุติว่าปลายทางของขยะนั้นน่ะค่ะมันมีการรีไซเคิลที่ดี ในตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าปัญหา มันรุนแรงแล้วเนาะมันวิกฤตคือพี่รู้สึกว่าทุกคนน่าจะเห็น เหมือนกันแล้วแหละว่าปัญหาขยะยิ่งถ้าสมมติว่าคนที่แบบเก็บขยะชายหาดบ่อยๆเนาะคุณก็จะเห็นได้ว่าคุณเก็บขยะ หาดสะอาดหันไปอีกทีมันก็กลับมาอีกแล้วใช่ไหมเพราะว่าขยะปัญหาขยะมันมันอยู่ทุกที่อะค่ะดังนั้นน่ะณวันนี้อะมันคือการที่เรามีเป้าหมายเดียวกันว่าเราต้องลด กับวิกฤตนี้ให้ได้ แล้วพลาสติกอะค่ะมันไม่ใช่ ปัญหาแค่เฉพาะพื้นที่นึกออกไหมมันไม่ใช่ปัญหาแค่แค่เรื่องหาดทรายไม่ใช่ปัญหาเรื่องของป่าโกงกางไม่ใช่ปัญหาสัตว์แต่มันคือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะว่าพลาสติกมันก็ผลิตจากน้ำมันเนาะมันมีการจุดขุดเจาะก๊าซธรรมชาติขึ้นมาเนาะดังนั้นปัญหามันใหญ่กว่านั้นแล้วก็มันต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริงๆเพื่อที่จะให้เราอะไปถึงเป้าหมายของการลดพลาสติกลดมลพิษพลาสติกได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ